สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีครับวันนี้ ทีมงานช่างใหญ่และก็จิตอาสาทุกท่านมา ตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะ วันนี้ก็ มีช่างลิต้าครับ ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ช่าง สมหมาย ประจวบคีรีขันธ์นะครับสวัสดีครับแล้วก็มีช่างขวัญ มินบุรีนะครับแล้วก็มีช่าง กมลศักดิ์นะครับ คลองสี่ ลำลูกกานะ แล้วก็มีช่างกบครับ มหาสารคาม นะครับมาร่วมออกหน่วยด้วยนะครับนี่ก็ช่างเตยบุรีรัมย์นะ สวัสดีทุกท่านนะครับลุยไปเลย เดี๋ยวให้ลูกค้า นะครับใส่แมสด้วยนะครับ ลูกค้าลูก นักเรียนช่างทุกคนนะครับ ใส่แมสป้องกันด้วยนะแล้วก็ เอาแอลกอฮอล์มาฉีดพ่นเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 ด้วยนะครับ ช่างอี้ไปทำงานยัง
ยังค่ะอาจารย์
เอาไหนบอกไปทำงานแล้วไง
ยัง
หมายความว่าเจอโควิดพอดีใช่ไหม โชคดีไปเธอ
ทำแค่3 วัน
<laughs> 3 วัน
ปิดร้านเลย
ก็ไม่เป็นไร ขวัญย้ายมาอยู่นี่
แล้วทำเป็นแถวได้ไหมอาจารย์
เขาขยับมาทางขวา ตรงนี้มันเป็นทางลงของคนไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะ ก็ให้เราขยับอย่าให้เกินเนี่ยเกินเส้นใน เส้นเนี่ย ประมาณเนี้ย ให้อยู่ระดับนี้นะ ให้เราอยู่ในมุมเนี้ย เขาจะมีพวกรถกระบะมอเตอร์ไซค์ เอาปลาลงมาปล่อยด้วยไง ถ้าเราตัดผมอย่างนี้เราอาจจะเป็นปลาไปก็ได้ปลาโดนทับ ให้ระวังนะครับ สวัสดีครับพี่ช่างดิต้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
มีน้องๆรุ่นน้องพี่มาแล้วนะเมื่อวานเนี่ย
จ้า
ช่างเจมส์
เดี๋ยว
ร้อยเอ็ด
จ้า
เขาเป็นช่างแต่งหน้าอยู่ในกองถ่ายเหมือนกันแต่กองถ่ายโฆษณาพี่
จ้าไม่ตายแล้ว โฆษณาตกงานเหรอคะ
<laughs> ไม่ได้ตกงานแค่ว่างงานเฉย
เนี่ยช่วงนี้ช่วง
มาเรียนเพิ่ม
เขาเรียกช่วงโฆษณาตกงาน
โอ้ มานานยังพี่อะ
ก็มานานแล้วนะ
เหรอตัดไปกี่หัวแล้วเนี่ย
ยังเพิ่งมาแล้วก็เพิ่งไปเดินช้อปปิ้งมา
เหรอ <laughs> location ดีไหมที่นี่
location ดี
ดีมากเลย
แต่หมุดจะพามาดีดีพามาเข้าซอยเนี่ยพอมาถึงแล้วตันเลยรูตันออก
<laughs> เข้าซอยนี้ ตันอีกออกไม่ได้อีก
ปักหมุดมาเขาบอกถึงแล้ว
ถึงแล้วเขาบอกมันก็ถึงจริงๆไงแต่พี่ต้องข้ามรั้วมา
เอ้า ถึงแล้ว ใช่ต้องข้ามรั้วข้ามอะไรสะพานมาโอ้ย เวรกรรมหมด
<laughs> หาเลยเชิญเลยครับเชิญเลย นี่ก็ นะครับสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่นะครับ มาร่วมกันออกหน่วยนะ มาร่วมกันทำความดีนะครับเพื่อประชาชนนะครับมา ตัดผมฟรีเพื่อประชาชนให้ชาวบ้านนะครับลดค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็ยังทำให้ นักเรียนช่างทุกคนครับเพิ่มทักษะ ให้ลูกค้าจดเลยจดชื่อเบอร์โทรด้วย ไล่มาเลยทีละคน วันนี้เราก็จะมีการนะครับลงทะเบียนนะครับให้กับ ให้ชาวบ้านลงทะเบียนนะแล้วก็ใส่เบอร์โทรไปด้วย นะครับ คุณลุงตัดไหมครับมานั่งเลย ช่างนี้ ช่างสมหมายลุยเลย นะครับนั่นอาจารย์ซันก็มาแล้วครับอาจารย์ซัน ขาดรถเข็นอย่างเดียวนะที่ยังไม่เอามานะ <laughs> ขาดรถเข็น นะครับ ช่างกบ เดินไล่เลยทีละคนเลยให้เขาเขียนชื่อ ก็ขอความร่วมมือนะครับเนื่องจากศูนย์โควิดเนี่ยเขาให้ ลงชื่อ แล้วก็เบอร์โทรเพื่อถ้ามีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้ตามตัวถูกนะครับเขาจะได้เอาไปรักษาได้ทันนะก็ป้องกันนะครับนักเรียนช่างทุกคนต้องใส่แมสนะ ใส่แมสแล้วก็ใส่หน้ากากทุกคนนะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับด้วยแอลกอฮอล์ 70% ทุกท่านนะ ก็ขอร่วมมือด้วยนะครับ ทรงอะไรครับช่างเตย โอ้ยเอาเป็น skinhead ผสมรองสูงๆนะจะได้ฝึกมือหน่อย ให้เขียนชื่อช่างด้วยนะนั่นช่างลิต้านะครับช่างลิต้า ลิต้า101เขียนเพิ่มไปด้วยนะขออภัยครับลิต้าหนองคาย <laughs> ช่างลิต้าหนองคายนะชื่อทรงอะไรระบุไปด้วย นะครับลำดับ
อ๋อนี่อ๋อถืออยู่ก็หาว่า
ก็บอกกินน้ำถือในมืออยู่ก็หาไม่เจอ
ถืออยู่หาค่ะ
โมโหให้ตัวเองมากเลย
โมโหมาก
แม่งอะไรอารมณ์เสียใช่ไหม
อารมณ์เสีย เมื่อเช้าก็ทิ้งเงิน80 บาทเฉย
ไว้ไหนไม่รู้เอาลงขยะไปใช่ไหม นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือแป๊บเดียวเงิน
บริษัทดอโคนะครับ ดอโคประเทศไทยจำกัดนะ ที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับผ้าคลุมซอยดอโคนะครับให้กับจิตอาสาและก็ลูกศิษย์ช่างทุกคนนะครับบางคนยังไม่ได้ก็รอไปก่อนนะเนื่องจากออฟฟิศที่ต่างประเทศยังไม่เปิดนะครับ ออฟฟิศที่ต่างประเทศไม่เปิดก็แสดงว่าก็ยังเอามาแจกมันไม่ได้นะครับขอขอบคุณนะครับผู้บริหาร นะครับทวินบริษัททวินวันเทรดดิ้งจำกัดแล้วก็ นะครับขอบคุณ บริษัทนะครับ ต่างประเทศด้วยที่นะครับให้ความ สนับสนุนอนุเคราะห์นะครับใบมีดโกนลงมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแจกนะ ถ้าอยากเตรียมไว้แล้วนะครับทั้งหมด2กล่องนะ ที่ได้รับสนับสนุนมาก็จะไปแจกให้หมดเลยนะครับก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ชุมชนครั้งต่อไปนะ หมดหรือยังครับช่างกบ หมดหรือยังเอาทีละคนให้คุณลุง
ถาวรรักประสงค์ รักประสงค์
นะครับนี่ก็
80865616295
808ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว080นี่เบอร์ล่าง
ครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ถือว่าลมโชยๆเหมือนพัดลมครับแล้วก็ ขออย่างเดียวอย่าฝนตกแล้วกัน <laughs> มันแฉะ ครับอากาศดีครับ location ดีนะครับที่วัดหนองใหญ่นะเหมาะสำหรับการมาทำบุญนะครับมา ถวายสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลานะแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมนะครับตัดผมฟรีนะครับเพื่อประชาชนเป็นกิจกรรมที่ดีครับเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพลดรายจ่ายให้กับประชาชนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับช่างตัดผมนะครับ รุ่นน้องๆนะครับต่อไปนะ อาจารย์ซันจัดระเบียบเอานักเรียนช่างอยู่ข้างหลังนะแถวหลังสุดอ่ะ ไอ้ศิษย์เก่าให้อยู่แถวกลาง จิตอาสาให้อยู่แถวหน้านะ เนื่องจากช่างใหญ่จะไปนั่งสอนอยู่ข้างหลังอ่ะไปนั่งสอนใกล้ชิดหน่อยนะครับสำหรับรุ่นน้องนะ ที่ อยู่ระหว่างฝึกหัดนะครับต้องอยู่ใกล้หูใกล้ตาอาจารย์หน่อย เดี๋ยวค่อยสลับตำแหน่งกันนะครับช่วงนี้ก็ตัดไปก่อน นะครับ อาจารย์ซันเป็นไงบ้างครับวันนี้เดินทางมา
ก็
ถือว่ามากับเวลากำลังสวยใช่ไหมครับอาจารย์ซัน
ใช่ครับ
ก็ อากาศดีไหมอาจารย์ซันวันนี้ มาตรการวันนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นใช่ไหมครับสำหรับกิจกรรมของ การออกหน่วยวันนี้
ครับผมก็เนี่ยครับก็ยังมี การฉีดแอลกอฮอล์ใส่แมสแล้วก็ ให้ระยะห่างเนี่ยประมาณ1เมตรถึงเมตรครึ่ง
1 เมตรนะ ครับผม
ครับผมแล้วมาตรการที่ ต้องให้จดชื่อด้วยครับ
ครับผมต้องให้ลงชื่อใช่ไหมสำหรับ
เพราะว่าลงชื่อเบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย จะได้ดูไทม์ไลน์กันได้
ครับ
ว่ามีปัญหาอะไรแต่ส่วนมากผมก็จะเน้น นักเรียนช่างทุกคนหรือจิตอาสาทุกคนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นไข้ ไอจามรู้สึกไม่สบายเนี่ยห้ามมา
ไม่สบาย ครับ ห้ามมาร่วมกิจกรรมใช่ไหมครับ
นะครับ ห้ามมาร่วมกิจกรรมครับ
ครับผม
ตอนนี้บรรยากาศก็ที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะครับ
ลมช่วยๆด้วยใช่ไหมครับวันนี้
ครับผม ครับผมแล้วก็เราก็จะมาให้เกี่ยวกับ เรื่องลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน
ครับ
ครับผม
เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยใช่ไหมครับลดรายจ่าย
สร้างงานสร้างอาชีพลดรายจ่าย
โดยเฉพาะยุคเศรษฐกิจโควิด กระหน่ำพวกประเทศไทยใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มันก็ฝืดเคืองอยู่แล้วอะครับครับเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วหลายท่านเนี่ย
แล้วก็ฝืดเคืองอ๋อครับครับ
ก็มา ทำอาชีพเสริม
ครับ
ตัดผมหรือจะเป็นอาชีพประจำก็ได้นะครับ
สำหรับคนที่มีอาชีพประจำอยู่แล้วนี่ก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ว่าจะเรียนหรือว่าหัดตัดผมเนี่ย
เอาช่างกบช่างกบพร้อมหรือยังช่างกบมาครบหรือยังมานี่เอาวางนี่วางเลยวางนี่
วางเลยวาง
เดี๋ยวให้อาจารย์ซันเขาดำเนินการต่อวางเลย
ครับผม
วางไปเลย นะครับเดี๋ยวรับลูกค้าเอาเก้าอี้หลบเก้าอี้ลุงนึงลากเก้าอี้ไปนู่น ลากเก้าอี้ตรงนี้หลบแดดนิดนึงโอเคเอาต่อเลยครับอาจารย์ซัน
ครับผม ช่างกบนี่ วันนี้ก็ รับลูกค้าแล้วนะครับ อ่า
ลุยเลยครับลุยเลย
ช่างกบนี่จะจัดตัดให้คุณลุงนี่ส่งอะไรครับเนี่ย
วางแผนไว้ส่งอะไรครับ
น่าจะลองทรงสูงอะนะครับ
อยาก อ๋อลองทรงสูงครับ
ธรรมชาติ
ครับผมช่าง
ครับไม่ต้องขาวใช่ไหมครับเนื่องจากมีอะไร
ไม่ต้องขาว เนื่องจากมี
มีไข่ดาว
ไข่ดาว
<laughs> อยู่บนหัว
ข้างบน
โอเคนะครับ
เพราะว่าผมลูกค้าน่าจะน้อย
โอ้ครับผม
ครับผม
น่าจะเป็นทรงรองทรงสูงธรรมชาติ
แล้วการขอบ สวยๆใช่ไหมครับชมพูโอเคครับ
โอเคครับ
ได้เลยครับ
ลุยเลยครับ
ครับผม
งั้นลุยเลยลุยเลยครับลุยเลยครับครับผม
ลุยครับเก่งมากครับการออกแบบดีไซน์นี่ช่างกบสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
อ่านขาดเลยนะ
ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับก่อนตัดผมนี่เราก็ต้องพูดคุยกับลูกค้าก่อน
ครับผม
กรอบความยาวแล้วก็กรอบทรง
อืมครับ
ครับสำคัญครับ
ครับ
คุยกับลูกค้าให้รู้เรื่องก่อนเพราะเวลาตัดมาจะได้ไม่ ง่ายๆก็คือไม่งอนกัน
แล้วก็
นะครับ
สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยเพื่อนๆเขาถามมาเยอะเลย
อ๋ออยู่พหลโยธิน52นะครับ
อยู่ปากซอยใช่ไหมครับ
อยู่ปากซอยเข้ามาประมาณสัก15 เมตร
มีที่จอดรถสะดวกสบายไหมครับ
ครับผมที่สนุกเกอร์52ครับสะดวกสบาย
ลานจอดรถสนุกเกอร์ที่52แล้วก็ยังมีลานจอดรถอย่างเช่นตลาดสดยิ่งเจริญด้วยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็เอาความสะดวกหรือ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาตัดผมบ๊อบสวยๆหรือทรง barber เท่ๆแฟชั่นเชิญได้นะครับ
อืมครับนี่
ทั้ง
แล้วก็นี่ก็เป็น ตามมติคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครนะครับหรือที่เขามีมาตรการนะครับป้องกันนะครับและควบคุมนะครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะ นี่ก็เป็น
ครับผม
นี่สำหรับ มาตรการของคณะสงฆ์ใช่ไหมครับที
ใช่ครับใช่ครั่บ
มีมติออกมานะ
ครับผม
ให้นะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังที่มีการระบาดของไวรัสโควิดนะครับ -19 แล้วก็มีอีกหลายๆข้อนะ
ครับผม ครับผม
ที่ทางวัดเขามีมาตรการเพื่อปกป้องพระสงฆ์ให้รอดพ้นจาก
ครับผม
โรคไวรัส 19 นั่นเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ครับดูบรรยากาศคลองดิครับร่มรื่นมากครับมีทั้ง
โอเคพวก
ปลาทั้งเต่า
โอ้โหครับมีเอ้าแล้วเรือหายไปไหนพี่เรือหายไปแล้ว
ครับผม
<laughs> เมื่อก่อนจะมีเรือถีบนะครับตอนนี้หายไปแล้วไม่รู้หายไปไหน
โอ้โหบรรยากาศอย่างนี้ในกรุงเทพตอนนี้หายากมากเลยนะครับ
ครับผมใช่ไหมติดคลองมีน้ำมีปลาใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมท่านใดที่สนใจที่จะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่กำเนิดนะครับ หรืออาจารย์ท่านอื่นๆแต่ถ้าสนใจกับอาจารย์ใหญ่ก็ ให้ดูใน YouTube แล้วก็ ลอง แอดไลน์มาโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ
ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ใช่ไหมจะมีช่องทางการติดต่อ
ใต้ลิงก์วิดีโอครับมีช่องทางติดต่อเพราะที่นี่เนี่ยเรียนตัดหัวจริงเป็นจริงทำเรื่องการตัดผมเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องกล้วยๆครับ
มีหัวหุ่นรองรับประมาณกี่หมื่นหัว
สักแสนคนครับ
แสนหัวสบายๆ
ประมาณแสนหัวแล้วก็ที่ร้านเนี่ยก็จะมีหัวหุ่นให้เรื่อยๆครับ
ครับแล้วก็
ครับผม
เห็นได้ข่าวว่าจะเปิดภาคค่ำด้วยใช่ไหมต่อไปในอนาคตครับ
ใช่ครับคราวนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานแล้วอยากจะมีอาชีพที่สองป้องกันตัวเองไว้ถ้ารักการตัดผมเนี่ย ในเวลาอันใกล้นี้นะครับสถาบันสอนตัดผมช่างใหญ่กำเนิดเนี่ยก็ จะเปิด พื้นที่เพิ่มเพื่อจะรองรับกับนักเรียนช่างเนี่ยภาคค่ำเรียนตั้งแต่4 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม หรือเลทกันนั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เชิญกันมาเรียนได้นะครับ
โทรหาอาจารย์ซันโดยตรงก็ได้
ครับหรือโทรหาอาจารย์ซันแล้วก็อาจารย์ใหญ่ครับ ครับผมงั้นขอ
เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ใต้ลิงก์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม
ก็อันนี้ให้เห็นหน้าตาความหล่อของอาจารย์ซันหน่อย
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
อาจารย์โดมมาพอดีครับอาจารย์โดม4ล้อไทยแลนด์ <laughs> จะผิด4ล้อไทยแลนด์สวัสดีครับสวัสดีเอาโลโก้มาโชว์หน่อยดิโลโก้ช่องตัวเองอยู่ไหน อยู่นี่นะครับเพื่อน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 ท่านเอาข้างหลังเพื่อนเพื่อนนะครับที่อยากจะติดตามผลงานของนะครับอาจารย์โดมนะครับหรือว่าช่างโดม4ล้อไทยแลนด์ก็ติดตามไปที่ช่อง YouTube นะครับช่อง ให้ค้นหาคำว่าเลข4นะครับเอราบิกนะ4นะครับ LO ครับ LO ครับไทยแลนด์นะครับหรือว่า4 4 LO Barber ก็ได้นะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายทุกท่าน